เฮ้ยโดนแล้ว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 เอ็ดโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว นั่นปรากฏ <laughs> โดนละโดนละ
ถ่ายคลิปแล้วกัน
<laughs> เออหลุด โอ้ยตัวใหญ่ โอ้ เอาทักทาย FC ครับ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะจาก ปกติซุ่มยิงปลานะครับวันนี้ <laughs> ทางนาตีเองก็มาลากตาข่ายเนาะ โอ้ติด มากับ น้องเอสครับวันนี้ โอ้เสียดายปลาตัวเมื่อกี้ครับปลากด มันติดแล้วนะ แต่หลุด ลุ้นต่อไปครับ โดนละโดนละโดนละเอ็ดโดนละโดนละสองตัวป่ะ เอ็ดยก โอ้ป่ะ
ก้อยๆไปเลยพี่เอาเลย
โอ้ยกดไอ้กดครับ
โอ้แรงตัว เห็นเลยใส่กล้องเลย
โอ้ย เสียจะได้หรอ
จัดกล้องรอเลยอ่ะ
เป็นยัดได้ เฮ้ยจะลุดจะลุดจะลุด คอมาตวง จะเหลียไปไหนน้ำลายย่อยปดเนาะ <laughs> มานปะน้องห้องปะปี้ถ้าจะให้ดีห้องมาถึงปี้ถึงน้องเด้อ
เอาน้ำตามแม่ลงน่ะ
มาเมียครับ
เราไม่กะ
โดนละโดนละ ตึกตึกตึกแล้วลุดเนี่ย
หน่อยนึง
ยกวะ เฮ้ยโดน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  รอ ว่าแล้วตึกตึกตึกน่ะ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
โอ้ลุ
เปลี่ยนลุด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 เปลี่ยนก่อน
โอ้ยเนี่ย
โอ้ยบอกเลยว่าแล้วตามันน้อยแฮะ บด
มันจะพูดข้างน้อยติดหลังหน่อยเดียว
มันตามันน้อยอ่ะมันว่าเข้าอ่ะ
ติดหลังหน่อยเดียวแต่
ไม่โดนมีตาแย่มาลงป่ะ
จะมองสองนิ้วอ่ะ
โอ้อันนี้ก็2 นิ้วเหมือนกัน นี่ครับ
กลับมาได้อะ
เดี๋ยวกำนี้ก่อนเดี๋ยวกำนี้ให้กัน
พักมือ
กำจะได้มั้งนี่ล็อกจะได้นี่ สีเหลืองสวย โอ้ยมันไข่ด้วยครับเนี่ย โอ้ยน้องเอสไอ้บีบแรงเกินไข่ทะลักเลย เนี่ย เมื่อกี้ปลาในนะ พี่น้องปลาในโดนตัวหนึ่งครับเมื่อกี้หลุด มันตามันเล็กไงครับตาตะข่ายนะ โอ้เสียดายเสียดาย เดี๋ยวถ้าน้ำมันไม่แห้งลงอีกนะพรุ่งนี้จะซื้อตาใหญ่มาลงอีกทีนึงครับ เสียดายมาก แทนที่จะได้หลายตัวเลยนะเนี่ย แหมตึกตึกตึกนั่นน่ะ
ติดละ
ที่เรา ปล่อยโดนเอาละเอาละเอาละ โอ้ยก
กดมา
ดอีกละ ไอ้กดอีกละ มัน ได้แต่ตัวแค่นี้ครับเพราะว่ามันตาเล็กเนาะ เดี๋ยวเอาไว้แก้มือครับนัดล้างตาเนาะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน เดี๋ยวนาตีจะบอกมอกมัน โอ้ยมันไอ ปลากดมันเหมือนมันจะท้องทุกตัวเลยนะครับเนี่ยไข่มันทะลักเลยนะ
เอากำเดียวเนี่ย
ต้มได้ละต้มได้ละ
เอาเลย
<laughs> ได้ 4-5 ตัวละ เอ้ยเหล้า1 ขวดพอดีเป๊ะ <laughs>
เราเตะ
ก็มันตึกตึกไง เหมือนมันโดนเอาแล้ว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 เอ็ด โดนแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับสองโอ้ยหลุด1 ตัว โดนทีละ2เลยครับเมื่อกี้ โอ้ยมัน
อู้
<laughs> โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ปลายัง
เพี้ยนน้อย
ตะเพียน
น้ำเชื่อแตกเลย เด้อ
<laughs> โอ้ยน้ำเชื้อ
เนี่ย อย่าฮือกันนะ
ดูมือ ดูมือน้องเอสนะครับน้ำเชื้อปลา
ให้อย่าฮือกัน
กระฉูดเลยครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยอย่าให้หลุดเด้อ
โอ้
ตัวผู้ครับ
ให้อย่าฮือกันนะ
น้ำเชื้อกระฉูด ดมดูดิว่ารสกลิ่นเป็นยังไง
ขาวกัน
<laughs> เอาทั้งหัวลงกะ
ข้องกับป่าไปเต่ากัน
โอ้ยดูข้อง ข้องกับปลาเท่ากันแล้วเนี่ย
เอาได้เนี่ย
เข้าไม่ได้ก็มาใส่นี่ไหม เอาใส่นี่ โอ้มันอยู่เด้อมันอยู่เด้อพี่น้อง มันอยู่แถวเนี้ย ปลามันอยู่แถวนี้นี่เองเนี่ยโอ้เอ็ดโดนละโดนละ โอ้ น่าจะโดนละ นานเฮ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดติ้ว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 โอ้ยบังไอ้หานี่
เนี่ยติดเงียบหลัง ฟังไปเปียเลยดิ
มันตามันน้อยอ่ะมันมาติดอ่ะ
ไม่เห็นจะได้
โอ้ย ตาข่ายมันรูเล็กครับพี่น้องตัวใหญ่โดนเนี่ยคือมัน หัวมันไม่เข้าไงมันหลุดอ่ะ โอ้เสียดายเสียดายเสียดายปลา ขยับขยับ
ใส่ยังไง
โอ้เสียดายนี่โดนอีกแล้วโอ้ยตัวนี้โดนไม่รู้ตัวเลย มันตัวไม่ใหญ่เนี่ยโดนดีจัง
นะครับ
ปลาขาว เนี่ยพี่น้องเป็นปลาอะไรเนี่ย ปลาสร้อยวะ น่าจะเป็นปลาสร้อยนะ
ผมนั่นมันเล้า อ๋อป่ายครับ
โอ้ยตัวใหญ่
ลิ้ม
โอ้ หมดสิทธิ์
แข่งมันเอาเขาลุ่มมา
หมดสภาพแล้วไม่อยู่อย่างไม่อยู่แล้วปุ๊บเลย
หาตาละกล้องตันเหรอ
โอ้ตอนข้ามไปละข้ามไปแล้วยกเลย
ไอ้กล้องตันเหรอ
เอ้ย
กระหมอกใส่เบ็ดเลยกำลังหายกเบ็ด
อยากจะเคลื่องทิ้งเลยในตาข่ายตัวเนี้ย
โอ้มเลยแสบเนี่ย ไหนมาติดเลย ปากมันกาบไว้ฮะ
โอ้ บัดตันเลย นี่ครับพี่น้อง เก็บเรียบร้อย <laughs> แล้วก็จะเดินทางกลับเลยครับ นี่นะ ก็ได้ปลานิดหน่อยครับ ว่าจะไปทำกินเย็นนี้เนาะ วันนี้ ฝนมาแล้วครับโอ้ยฟ้าร้องเนาะ เย็นนี้นะครับทางนาตีเองก็ จะมา ทำเมนูต้มยำ ปลากดเนาะ ตั้งหม้อก่อนครับตอนนี้นะ รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อนครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ วัตถุดิบต่างๆนะครับที่ใช้ในการ ทำต้มยำปลาเนาะ ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือวัตถุดิบหลักเลยครับก็คือปลาเนาะแล้วก็วัตถุดิบเครื่องปรุงต่างๆนะครับก็จะมี หนึ่งเนาะ มะเขือเทศเนาะ แล้วก็ พริกแห้งทอดกรอบนะครับแล้วก็ตะไคร้ ข่าต้องเป็นข่าอ่อนนะ ต้องเป็นข่าอ่อนเท่านั้นนะครับ แล้วก็มะนาวเนาะ พริกขี้หนูสดเนาะ แล้วก็ใบมะกรูด หอมแดงนะครับ แล้วผักชีต้นหอมนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ รสดีนะครับ รสต้มยำเนาะ นะครับ นี่แหละที่จะใส่ลงไปเนาะ ส่วนเรื่องเกลือกับน้ำปลานี่ก็ แล้วแต่แต่ละท่านเนาะที่ชอบแบบรสชาติแบบไหนเนาะจะชอบเค็มชอบจืดก็ ปรุงเอาเองนะครับเนาะเรื่องน้ำปลากับเกลือนี่คือ ไม่เน้นเนาะ โอเคนะครับวัตถุดิบหลักๆก็มีแค่นี้นะครับก็ ใครที่อยากเอาไปทำกินดูก็ สามารถดู วัตถุดิบได้เลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มี10อย่างด้วยกันนะครับ เนาะ มี10อย่างเนาะ น้ำเดือดแล้วครับ ต่อไปก็เราก็จะนำ ข่าเนาะข่าตะไคร้ลงไปก่อนนะครับ ตะไคร้ แล้วก็ข่าเนาะข่าอ่อนนะครับลงไป แล้วก็ หอมแดงนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสดเนาะ ผมจะลงเกลือเล็กน้อยก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย ขนมต้มยำเนาะ2ก้อนครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นพ่อบ้านนะครับ <laughs> ก็ทำแบบ ฉบับมั่วสั่ว Channel เนาะ เป็นพ่อครัวจำเป็นครับวันนี้เนาะ หลักสำคัญนะครับในการทำต้มยำเนาะคืออย่าเอาปลาลงก่อนนะครับมันจะทำให้ คาวเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วรอให้น้ำเดือดเนาะแล้วค่อยนำเอาปลาลงนะครับ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วเนาะ ผมก็จะทำการเอาปลาลงก่อนนะครับ เมื่อนำปลาลงแล้วนะครับ อย่าไปคนนะครับอย่าไปคนนะทำให้ คาวได้เนาะ ตอนนี้ก็รอนะครับรอเนาะ ผมจะทิ้งไว้ประมาณ7 นาทีนะครับแล้วก็พอมันเดือด ท่วมตัวปลาแล้วนะครับ สักครู่เราก็ค่อยคนเนาะ ตอนนี้ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ มะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศลงไปครับ เราจะ ไม่ให้มะเขือเทศ เละเนาะ พอให้มันสุกก็พอนะครับมะเขือ ตอนนี้มันสุกแล้วเนาะเราจะทำการปิดแก๊สก่อนนะครับ ยังไม่ปรุงนะครับเพราะว่า มันร้อนอยู่เนาะ นี่พี่น้อง อุ้ยเป็นตาแซ่บ ซีอิ๊วขาวเนาะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ จะทำการใส่ มะนาวเนาะ มะนาวลงไป1ซี่ก่อนเนาะแล้วก็มาชิมดูก่อน เพราะมัน จะเริ่มเปรี้ยวแล้วนะครับเพราะว่าเราใส่มะเขือเทศเยอะเนาะ ต่อไปก็ผมก็จะโรยด้วย ผักชีต้นหอมเนาะ ใบมะกรูดครับ เล็กน้อย ขั้นตอนสุดท้ายก็เอา พริกแห้งครับทอดกรอบเนาะ ใส่ลงไปนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบแบบไหนเนาะชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดเนาะ นี่ครับ ตามฉบับมั่วสั่ว Channel เนาะ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็สามารถ เอาไปทำกินได้ครับรับรองว่าเด็ดอร่อยแน่นอนครับ ไปก่อน อ่ะครับเดี๋ยวทางนาตีจะลองชิมก่อนเนาะ ใช้เวลาหน่อยนึงครับ ก็เลยมันรู้สึกเหมือนจะ มีกลิ่นคาวติดไม้ติดมือนิดนึงครับก็เลย ขออนุญาตเนาะFC ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับเนาะขออนุญาตแก้คาวนิดนึงครับก็ น้ำชาเนาะเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเนาะ
สด ได้แก่ได้ประมาณ ยอดครับ ผมมองเงินนึงแล้ว
เดี๋ยวทางนาตีขอชิมก่อนเนาะ หอมหวานครับ เนื่องจาก ปลาที่นาตีทำมันเป็นปลาสดๆเนาะมันก็เลยมีรสชาติที่หวานนะครับของเนื้อปลาเนาะ ถือว่า ผ่านครับ ใครที่เข้ามาดูก็สามารถเอาไปทำกินได้นะครับ ว่าจะกินกับอะไรก็ได้แล้วแต่ผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมเนาะ เดี๋ยวทางนตีก็ขอ อนุญาต FC ปิด คลิปตรงนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวจะขอเคลียร์หลังกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ต้องจากลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ